บรรยากาศยามเช้า ข้าวก็เริ่มตั้งท้องแล้วครับ ตั้งท้องนะครับใบสีวีวีครับบรรยากาศยามเช้า ถือว่า อีกเดือนกว่านะครับ เขาก็ช่วงนี้ม่านแล้วครับ ตั้งท้องแล้วครับ สังเกตได้ว่าเพิ่นตั้งท้องแล้วครับ บรรยากาศสีเช้าครับ บางต้นก็ ออกร่วงแล้วครับ ถือว่าปีนี้นะครับหนุ่มวังหินเฮ็ดไร่กลัวนี่นะครับถือว่าประสบความสำเร็จครับ บรรยากาศ ถือว่าดีมากๆครับ หลังจาก พายุ โซนร้อนนะครับ หลายบ้านหลายหลังนะครับพัง เสียหายเบิดนะครับ หนุ่มวังหินก็อยู่ตรงหน้านี่แหละครับ มาดูแลนะครับ เขาหน้าปังนะครับแถวบึงบุญกับเกี้ยวล่ะครับ แถววังหินนะครับบ้านหนุ่มวังหินนี่ยังไม่ทันได้เกี่ยวครับพี่น้อง ถือว่า ดูบรรยากาศยามเช้าครับ พร้อมเบิ่งงัวนะครับ งัวแม่พันธุ์ กำลังขุนนะครับเพื่อจะพัฒนาสายพันธุ์นะครับให้ได้หลายๆนะครับ พี่น้องมาเบิ่งนะครับบรรยากาศในสีเช้านะครับ ช่วงเช้า บรรยากาศดีครับ ถือว่า ผลผลิตนะครับอาจจะบ่เต็มที่นะครับเพราะว่าอากาศแรงนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าทดลองนะครับประสบความสำเร็จครับ ว่าจะเป็นเขาหน้าปังหน้าปีนะครับ งัวที่ พัฒนาสายพันธุ์นะครับหรืออาจจะเป็น วิถีชีวิตอีสานครับ เลี้ยงไก่ครับนี่ครับหนุ่มวังหินก็เลี้ยงไก่กันครับ ไก่กับมีทั้งไก่บ้านนะครับไก่ปลานะครับ ขายไปแล้วครับหลายชุดแล้วครับ ถือว่า พอสมควรครับ ไก่หลายสายพันธุ์ครับ นี่ครับผสมผสานครับทั้งไก่ปลาไก่บ้าน นะครับถือว่าหลายโตครับ อีก 2-3 เมียครับเต็มอยู่ครับ บรรยากาศวิถีชีวิตคนอีสานครับ อยู่หน้าเลี้ยงไก่ นะครับ ปลูกผักปลูกมี เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ อยู่แบบ ชีวิตพอเพียงครับ นี่ครับไก่ครับหลายตัวครับพี่น้อง นะครับ อีกประมาณเดือนกว่าครับหรือว่าอีกประมาณนี่แหละครับเดือนเมษาเนี่ยครับ ก็ใหญ่เบิดแล้วครับพร้อมที่จำหน่ายครับพร้อมที่จำหน่ายครับ ไก่กำลังพอดีพออบเลยครับ ในระหว่างเขาออกร่วงครับก็จะขังมันไว้ครับพี่น้องนี่ครับ ปล่อยไว้บ่ได้ครับเดี๋ยวมากิน เขาหน้าปังนุ่มวังหินเบิดนะครับ นี่ครับ สังเกตงัวแม่พันธุ์ครับ ตัวงามๆ ตัวนี้จะเป็น พี่สาวของไอ้ หมอเงินครับตัวนี้จะเป็นแม่เพิ่น แม่พันธุ์เพิ่นครับ นี่ครับแม่พันธุ์เพิ่นครับหน้าตาน่ารักสวยงามครับ นางเอกครับ นางเอกเจ้าสนามเลยครับ นี่ครับ กำลังคุ้นอยู่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น น้องสาวเพิ่นครับน้องสาวเพิ่น น้องสาวหรือลูกสาวเพิ่นนั่นแหละครับ ทุกคนก็จะเป็นลูกชายใหญ่เพิ่นครับ นี่จะเป็นเมียเพิ่นครับ เมียเพิ่น นะครับ หัวครับ เพิ่นให้ถ่ายกล้องครับเพิ่นมากกล้องครับ มากกล้องมาขนาดได้นี่ครับ มันจะเป็นตัวนี้บักเงินครับบักตัวน้อยสุดเป็นบักเงินครับ ล่างขุนครับพี่น้อง นะครับ แม่พันธุ์นี้กำลังเป็นที่นิยมของตลาดครับ สูงครับสีผิวไห้ครับ ชุลเล่ครับ ตรงนี้ก็จะขยายสายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ ในปีต่อไปก็จะ ได้หลายตัวอยู่ครับ นะตัวนี้ก็ ตั้งท้องแล้วครับตัวนั้นก็จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ครับตัวนี้ก็ จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม่เพิ่นครับ งามๆครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มวังหินก็ ฝากพี่น้องนะครับเบิ่งวิถีชีวิตคนอีสานนะครับ นี่ครับไก่หลายครับ ฝากมาให้ FC เบิ่งนะครับเพื่อ หายความคิดถึงนะครับคนที่อยู่กรุงเทพนะครับกรุงไทยก็ดีนะครับ เจอชีวิต อีสานบ้านๆนะครับ หนุ่มวังหินก็จะถ่ายทอดนะครับชีวิตบ้านๆคนอีสานบ้านเฮานะครับ นี่ครับ อยู่ทุ่งนานะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ สู้ชีวิตไปครับพี่น้องนะครับ ถือว่าคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ มื้อนี้หนุ่มวังหินให้มาเบิ่งนะครับเขานะครับว่า วิวัฒนาการของเขาเป็นจังไดนะครับเพิ่นตั้งท้อง แล้วนะครับ อีกเดือนกว่าเพิ่นก็จะ ได้เก็บเกี่ยวแล้วล่ะครับ อีกประมาณเดือนกว่าๆครับประมาณเมษาพฤษภานี่แม่นได้เกี่ยวแล้วล่ะครับ นะครับแล้วก็ได้เบิ่งงัวนะครับ ว่าที่หนุ่มวังหิน ทำการเลี้ยงมานะครับ ในปีนี้เนี่ยเป็นจังไดนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับนี่ นะครับ นำสูตรหนุ่มวังหินไปใส่ครับ ต้นทุนหน่อยครับประหยัดครับ ก็ถือว่าคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้านะครับมีหยังใหม่ๆนะครับช่วงหน้านี้ก็เห็ดก็เริ่มออกนะครับช่วงหน้านี้เห็ดก็เริ่มออกเดี๋ยวหนุ่มวังหินก็จะถ่ายทำนะครับคลิปนะครับจับปลาคลิป หาเห็ดให้พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มวังหิน ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม